โควิดเชียงรายคลัสเตอร์ที่ตำบลตับเต่าอำเภอเทิงยังแรงตรวจเจอผู้ป่วยอีก สิบสาม รายยอดสะสมพุ่งทะลุครึ่งร้อยส่วนอำเภอเวียงแก่นและอำเภอพญาเม็งรายเจอเพิ่มรวม เจ็ด รายโดยนำผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกักตัว ห้าสิบเจ็ด รายเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน หกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ตำบลตับเต่าอำเภอเทิงยังคงรุนแรงมีการตรวจพบผู้ติดเชื้อเพิ่มจำนวนอย่างต่อเนื่องและยังพบว่ามีการแพร่ระบาดไปยังอำเภอข้างเคียงจนต้องมีคำสั่งสปก.ที่ดูแลในแต่ละพื้นที่ให้ปิดชุมชนโรงเรียนและสถานที่สาธารณะเพื่อป้องกันรวมกลุ่มอันจะทำให้เพิ่มวงการระบาดให้รวดเร็วยิ่งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน หกสิบสี่ ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่แพทย์สาธารณสุขอำเภอเทิงได้นำผู้มีความเสี่ยงสูงในพื้นที่ตำบลตับเต่าอำเภอเทิงมาตรวจหาเชื้อเชิงรุกจำนวน เจ็ดสิบสอง คนผลตรวจปรากฏว่ามีผู้มีผลบวกติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่เพิ่มอีก สิบสาม รายส่งผลให้ยอดรวมผู้ป่วยสะสมของพื้นที่ตำบลตับเต่าเพิ่มเป็น ห้าสิบสาม รายในภาพรวมทั้งอำเภอเทิงพบผู้ป่วยโควิดจากการระบาดในระลอกที่ สาม เพิ่มจำนวนเป็น หกสิบหก รายในจำนวนนี้มีผู้ที่รักษาหายแล้ว สิบสาม รายและตรวจพบผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเพิ่มอีก ห้าสิบเจ็ด รายซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ให้เข้าสู่การกักตัวในสถานที่ที่ได้จัดเตรียมไว้แล้วและยังมีหลายภาคส่วนที่ร่วมบริจาคข้าวสารอาหารแห้งมาช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการกักตัวในครั้งนี้เป็นจำนวนมากแต่ก็ยังไม่เพียงพอกับความต้องการสามารถติดต่อบริจาคมาได้อีกที่อบต.ตับเต่าที่ว่าการอำเภอเทิงและสถานที่รับบริจาคอื่นๆนอกจากนี้ยังพบว่ามีพื้นที่อำเภอข้างเคียงที่ได้รับผลการแพร่ระบาดจากคลัสเตอร์ตับเต่านี้ได้แก่อำเภอเวียงแก่นที่ตรวจเจอผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มอีกสามรายและอำเภอพญาเม็งรายก็ตรวจเจอผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกสี่รายซึ่งพื้นที่ที่ตรวจพบการแพร่ระบาดทั้งหมดได้ถูกสั่งปิดหมู่บ้านห้ามชุมนุมมั่วสุมและห้ามออกจากชุมชนในช่วง ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ห้า นาฬิกาเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดแล้ว